โยว่าไงวัยรุ่น วันนี้นะวันนี้เราจะมาทำการเอ่อ เออลืมเปิดคลิป อ่าโอเคเมื่อกี้ลืมเปิดคลิปเอาใหม่เอาใหม่ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูวันนี้นะฮะเราจะมาทำการ อัดพลังนะขึ้น สี่แสนเลยเนี่ยอันนี้อันนี้พูดไปทำไปแล้วนะ อืม อัดไปเรื่อยๆก็คือเรามีอยู่เอ่อหนึ่งร้อยถุง เขาเรียกอะไร ไอหินเขียวๆอะไอหินรูปปีศาจ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรามีหนึ่งพัน อัพไป คิดว่าถึงไหมอัพหมดเนี่ย อัพให้มันอ่าเปิดทุกแผ่น อัพไป เรียบร้อย โอ้โห ต้องถึงแล้วแหละถึงแล้วแหละจังหวะนี้ กดอันนี้เหรอเออ ต้องต้องอันเนี้ย นี่ไงได้ละ ถึงไหมไม่ถึงว่ะ โอ้อันนี้ต้องเลเวลหกสิบแปดอัพอันนี้ต่ออ้าวทักษะหมด ใช่ปะหินทักษะใช่ไหม เออรับของก่อน รับตัวดำมีสีไอ้ทุยตัวแดงเป็นอะไรกับตัวดำเนี่ย มีสีไป แล้วก็รับของ รับอะไรอีกอ่ะ เออ รับอะไรอีกแล้วก็ กาโล เออเนี่ยนี่แหละอันเนี้ยชิ้นเนี้ยคืออันเนี้ยภูมิใจนำเสนอแล้วก็อันนี้ที่ได้มา คือของแต่ละชิ้นอะโคตรดีเลยไหม เออ แต่ถุงมือไม่ค่อยเท่าไหร่อัพอะไรได้อีกวะ เออ อัพอะไรที่อีก อัพนี่เหรอพลังไม่ขึ้น อะไรอันนี้อัพไม่ได้ ต้องไปทำอะไร หนังสือไม่พอ อะไรอะ หาได้ที่ไหน โอ้ไอ้นี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น อันนี้อันนี้ไม่ชอบไม่เล่นไม่เล่น เอาออกออกออก อัพอะไรอีกวะ เอออัพอัพอัพ อัพอะไรวะ เอาอันนี้แล้วกันเอาไปปลดการแล้ว แล้วก็ เนี่ยของฮีโร่ไอ ถุงทักษะฮีโร่มีแต่สีฟ้าไม่มีสีเขียว อยู่ไหนวะ ไม่มีสีเขียวมีแต่สีฟ้าเอาไปปลดครับ แล้วพลังก็ไม่ขึ้น อ้าวไหนบอกขายไม่เห็นมี อันนี้ขี้เกียจฟาร์มเดี๋ยวค่อยฟาร์มมันฟาร์มนาน เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มทีหลัง อะไรโบลอสปลดได้ปลดไปตัวอะไรปลดได้ปลดไปก่อนนะ กระบองเหล็ก ปลดไม่ได้ แต่ฟาเด็กก็ปลดไม่ได้ ต้องอัพอยากได้เศษมากเลยแต่หายาก ก็ไปฟาร์มเศษ อัพอะไรต่อ แถบวิจัย แต่เป็นใจไม่มีอะไรให้อัพ อัพอะไรอีก ไซตามะ ไซตามะก็ไม่มีอะไรให้อัพนะ อะไรอีกในบ้านปะในเอาอะ มีอะไรให้อัพอ่ะอ่า เออหาแป๊บเอ้ยอันนี้ไง นี่ไงนี่ไง พัฒนาไปเลย อัพเข้าไป แล้วก็จะได้พลังเด้งขึ้นมาอีก ยังไม่เด้ง อัพอะไรอีก กระซิบทำไมวะ อันนี้ไม่พอ อืม ไง อัพอะไรต่อ เหมือนอันนี้มันจะอัพไม่ได้แล้ววะ ไปอัพชั้นอื่น ชั้นอันนี้มันไม่มีวะ ในนี้ล่ะ เฮ้ยจีนอต มันบั๊ก เย่อัพไปเลย ขึ้นแล้วนี่เรียบร้อยพลังขึ้นสี่แสนแล้วฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อกี้หัวเราะอะไรวะ เอาเอาเอาบักบักนี่ทีมก็จะประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาตี ตีโดนัท เอ็กซ์ ทู ว่าคนอื่นอ่ะมันไม่ค่อยมีคนโหดๆหรอก ก็ตีไปเลย อือฮึ มาครับจังหวะนี้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มละเริ่มละจังหวะนี้ ปล่อยออโต้ไปเลยดิ มาแล้วฮะจังหวะนี้ฟังสีเงาใส่ อ่าฟินิกแมน ไม่ถึงแสน damage ด้วยมันตายก่อนเอาค้าง มาละกาโลปล่อยหมัดของเขา นี่ไงมาแสนเก้า แรงอยู่นะ บองเหล็กหวดกลับไป เจอบัตเด็กโจมตีไป กาโลเคกลับมา โทนิคเขาตีธรรมดากลับมา กาโลเคกลับไป แล้วก็เข้ากาโลเคกลับมาฟินิกแมนเขาลุกขึ้นมาจิกธรรมดา แล้วกระบองเหล็ก เอ้ยเดี๋ยวกาโลเคกลับไป กระบองเหล็กก็ ulti เอาค้างค้างค้างอ๋อนี่ไงมาละ ulti นี่ไงทุบหัวไป โคตรเบา แล้วก็โดนเขาเขกกลับมาราชาใต้ดินตีกลับไป กระบองเหล็กหวดกลับมา โบลอสลูกเตะราชันแล้วก็ค้างอีกแล้วจังหวะนี้ ค้างค้างออกมาละ ลูกเตะราชันงัดหน้ากาโล เข้าไป กระบองเหล็กหวดกลับมา หน้าจากวานตีมา เขกกลับไปกาโลเขกไปแล้วก็ตีน็อตตีธรรมดามาจังหวะนี้